อ่าก็ง่ายๆก็เนาะวิธีเติมเกมผ่านเว็บ Codashop ก็เนาะเติมผ่านเบอร์ละเก้าเบอร์ละห้าก็ได้ก็เนาะตอนนี้เพจไอพีก็มีอยู่ห้าร้อยสามเพจก็เนาะไอพีสอนเข้าใจง่ายก็เนาะฮัลโหลสวัสดีอเมริกาอยู่กับซ่อง PP GAME เด้อสวัสดีทุกคนเด้ออ่าทุกคน Elite Pass ล่าสุดของ Free Fire ก็เข้ามาเลยก็เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามีหยังที่น่าสนใจแล้วก็เนาะอ่าเดี๋ยวจะเบิ่ง Elite Pass เลยทุกคนมาว้าวเปิดมาก็ยังเท่ทุกคนเป็น Elite Pass ใหม่ล่าสุดเนาะของทาง Free Fire อืมนี่จะเป็นสุดของผู้ชายคนเจ้าหญิงเฮ้ยมีการใส่เกิดไปกันอีกเฮ้ยเจ้าหญิงกลายเป็นยังโอ้ยเจ้าหญิงกลายเป็นสุดสีฟ้าทุกคนโคตรเท่เลยจังหวะนี้โอ้มีตัวลิงทุกคนกิงคองออกมาโอ้เฮ้ยคือตัวใหญ่เท่าวะแต่ว่านี่เปิดไปก่อน <laughs> โอ้ปืนโคตรเท่เลยทุกคนเฮ้ยตัวลิงมันคือใหญ่เท่าปะตัวสัตว์เลี้ยงมันขึ้นหน่อยแต่ตัวนี้คือตัวใหญ่โอ้เจอดอกเดียวจ่อเลยอ่าทุกคน Elite Pass ใหม่ล่าสุดกามีอย่างที่น่าสนใจนะครับมาเบิ่งกันเลยโคตรเท่เลยทุกคนเลื่อนขั้นสี่ร้อยห้าสิบเพชรกับหนึ่งพันเพชรปึ๊บอ่าทุกคนเพชรบ่พอเนาะอ่าเดี๋ยวมื้อนี้พี่ก็จะมาสอนเติม Elite Pass ผ่านบัตรเติมเงินลาวคนเนาะผ่านบัตรละเก้าบัตรละห้านะคนเนาะเติมผ่านเว็บ Codashop ทุกคนเนาะง่ายๆเนาะอ่าก่อนเราจะไปเติมเกมทุกคนทุกคนสังเกตเบิ่งเพชรไอพีเนาะตอนนี้เพชรไอพีมีอยู่สามร้อยเก้าสิบสามเพชรทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะปิดเกมไปเติมกันเลยทุกคนอ่าทุกคนก่อนทุกคนจะเติมเกม Free Fire เนาะทุกคนก็ต้องมีเงินในเบอร์นะคนเนาะเบอร์โทรเบอร์เน็ตก็ได้ทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวพี่จะกดเงินเนาะปึ๊บอ่าหนึ่งสองสองกดปึ๊บอ่าอ่าตอนนี้ยอดเงินไอพีก็มีสิบแปดพันเนาะยี่สิบเจ็ดกีบมันถือว่าเหลือในการเติมเกมเนาะพอไอพีจะเติมตัวสิบสามพันเก้าร้อยคนเนาะปิดไปปึ๊บอ่าให้ทุกคนมาสังเกตเบิ่งข้อความเลยทุกคนเด้อข้อความใหม่ที่มันเข้ามาลบถิ่มทุกคนเด้อลบถิ่มเนาะข้อความยังก็อย่าลบถิ่มเนาะที่ว่าเพราะว่าเราจะเอาข้อความเติมเกมที่มันเข้ามาทุกคนเนาะปึ๊บอ่าข้อความวางทุกคนเนาะปึ๊บข้อความวางแล้วโอเคนี่ข้อความวางทุกคนเนาะเฮาเข้า Google ได้ทุกคนเด้อทุกคนเข้า Google ปึ๊บให้ทุกคนพิมพ์ว่าเติมเกมเป็นภาษาลาวเนาะหรือว่าพิมพ์ว่า Codashop ก็ได้เนาะพิมพ์เติมเกมเติมเกมเป็นภาษาลาวเนาะเติมเกมเนาะกดเข้าไปปึ๊บอ่าให้ทุกคนเลือกเอาเว็บทำบิตเตอร์ทุกคนเด้อมันเขียนว่าลาว Codashop เนาะเว็บทำบิตเตอร์ทุกคนกดกดเข้าไปปึ๊บอ่าอ่าให้ทุกคนเลือกเอาเกม Free Fire เด้อทุกคนเด้อเกม Free Fire บนข้อมือเดี๋ยวกดเข้าไปปึ๊บอ่าอ่าให้ทุกคนเลือกลงมาเด้อมันเขียนว่าเลขหนึ่งเลือกบัตรกำนัลก็เนาะให้ทุกคนเลือกเอาตัวหาสิบเชลเด้อปึ๊บติ๊กเข้าไปเนาะอ่าแล้วก็เลขสองก็เนาะการชำระการชำระก็คือเราจะจ่ายผ่านทางเบอร์ละเก้าบ่แล้วเบอร์ละห้าก็เนาะอ่าซึ่งไอพีใส่เบอร์ละเก้าพี่กระจายผ่านเบอร์ละเก้าเรากดตัว Unitel กดเข้าไปปึ๊บอ่าให้มันขึ้นเครื่องหมายติ๊กถือมาทุกคนเด้ออ่าเลื่อนลงมาหน่อยนึงให้ทุกคนใส่ Gmail เด้อใส่แบบไอพีก็ได้ทุกคนเด้อเขียน A A ก็ได้ A สามตัวแล้วก็หนึ่งสองสามก็ได้แล้วก็ใส่ at แล้วก็ G M A I L จุด C O M อ่าตัวนี้ทุกคนเด้อแล้วก็ให้ทุกคนกดซื้อตอนนี้กดเข้าไปปึ๊บ อ่าทุกคนเนาะมันก็สิข้ามมาหน้าเนาะให้ทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์ทุกคนเด้อเบอร์โทรศัพท์ทุกคนเองเด้อต้องเป็นเบอร์ของเจ้าเองเด้อบ่แม่นเบอร์ ไอ พี เด้อนี่ ไอ พี ก็จะใส่เบอร์โทรศัพท์ ไอ พี เนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่ง ไอ พี ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ ไอ พี เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ไอ พี ก็จะกดสืบต่อคนกดกดเข้าไปเนาะปึ๊บอ่าอ่าพอตอนนี้มันก็จะส่งรหัสมาทางเบอร์ทุกคนเนาะรหัสส่งมาเนาะเจ็ดแปดสี่ห้าสามศูนย์เนาะอ่ารหัสส่งมาเฮากดเฮาใส่รหัสเรียบร้อยเนาะกดยืนยันกดเข้าไปปึ๊บอ่าทุกคนอ่ามันจะเขียนว่าขอบใจเนาะแล้วมันจะส่งข้อความมาทางอ่าทางมันจะส่งมาทางทางเบอร์เนาะทุกคนเนาะส่งข้อความมาทางเบอร์อ่าเห็นบ่ทุกคนข้อความมันส่งมาอีกเทิงเห็นบ่นี่เนาะรหัสรหัสนี่รหัสนี่มันหยังรหัสนี่ก็คือนี่รหัสที่มันส่งมาเนาะ Codashop เนาะรหัสก็คือรหัสบัตร Garena ทุกคนเด้อรหัสบัตร Garena ตัวเทิงทุกคนเด้อกดเข้าไปปึ๊บอ่านี่คือรหัสบัตร Garena ที่เราจะไปเติมใน Google อีกทีหนึ่งเนาะอ่าทุกคน ไอ พี จะคัดลอกเนาะปึ๊บอ่าแต่มันเขียนว่าเจ็ดศูนย์แปดสามสามสองแปดหนึ่งสามหกสองสี่ศูนย์สี่ศูนย์เนาะแปดสองสี่เนาะเฮาไอพีก็มาคัดลอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะวางปึ๊บอ่าเฮาเฮาเอาแต่ตัวเลขทุกคนเด้อเอาแต่ตัวเลขเนาะจุดนี่ก็บ่ให้มีเด้อทุกคนต้องสังเกตดีเนาะจุดก็ต้องลบให้ถูกเนาะอ่าอ่าโอเคทุกคนเฮาก็ได้เลยเนาะนี่คัดลอกเฮาคัดลอกก็กดคัดลอกปึ๊บอ่าเฮาก็ปิดไปหน้านี่ปิดปึ๊บเฮามาเข้า Google อีกเทื่อนึงทุกคนเด้อกดเข้าไปปึ๊บหาทุกคนพิมพ์ว่าเติมเกมเป็นภาษาไทยทุกคนเด้อเติมเกมเนาะเติมเกมเป็นภาษาไทยเด้อปึ๊บกดเข้าไปเนาะอ่าเขียนว่าเติมเกมแล้วก็เนาะให้ทุกคนเลือกเอาเว็บทมิเด้อตัวมันเขียนว่าเติมเงินกดเข้าไปปึ๊บอ่าอ่าทุกคนเนาะมันก็สิข้ามมาหน้าก็เนาะให้ทุกคนกดกากบาทออกเนาะอยู่เทิงเนาะกดเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าให้ทุกคนเลือกเอาเกม Free Fire เด้อปึ๊บอ่าขณะนี้มันก็จะถามว่าล็อกอินผ่าน Facebook บ่หรือว่าล็อกอินผ่าน ไอ ดี เนาะไอพี่ก็แนะนำเลยให้ล็อกอินผ่าน ไอ ดี ทุกคนเด้อเพราะมันปลอดภัยแล้วก็โอเคกว่าทุกคนเนาะกดเข้าไป ไอ ดี ปึ๊บอ่าให้ทุกคนใส่ ไอ ดี เด้อทุกคนเด้อ ไอ ดี ทุกคนในเกมเนาะ ไอ ดี ทุกคนในเกม ไอ ดี ที่ ไอ ดี ตัวละครที่จะเล่นในเกมทุกคนเด้อเดี๋ยว ไอ ดี พี่นี่คือ ไอ ดี พี่หนึ่งสองแปดสามศูนย์แปดห้าห้าเก้าอ่าเฮากดเสร็จสิ้นแล้วกดทุกคนอย่าลืมเนาะใส่ ไอ ดี แล้วทุกคนติ๊กตรงมันส่องวางเด้อตรงมันเขียนว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกดเข้าไปปึ๊บอ่าบางทีมันก็ถามบางทีมันก็บ่ถามก็เนาะนี่มันบ่ถามเฮากดเข้าสู่ระบบมันก็เนาะกดเข้าไปปึ๊บอ่าให้ทุกคนติ๊กเบื้องขวามือเทิงเด้อตรงมันเขียนว่าแท็บสามอันเนาะเฮากดว่าเพื่อเช็ค ไอ ดี ว่าแม่น ไอ ดี เฮาหรือบ่เนาะนี่ ไอ ดี เนาะเกม พี พี นี่คือ ไอ ดี พี เนาะทุกคนเนาะอ่าให้ทุกคนเลือกเอาตัวที่สองเด้อตัวมันเขียนว่าบัตรเติมเงิน Garena T ขีด ที เจ็ดหนึ่งหนึ่งโบนัสทุกการเติมกดเข้าไปปึ๊บอ่าอ่าทุกคนเนาะมันข้ามมาไหนเนาะให้ทุกคนใส่รหัสที่ทุกคนก๊อปมาเด้ออยู่บนข้อความเนาะอ่านี่รหัสตัวนี้เนาะรหัสที่เราก๊อปมาคนเนาะรหัสตัวนี้เด้ออยู่บนข้อความที่มันส่งมาเฮาก็มาเฮามากดเน้นเนาะคนเนาะกดเน้นไว้นะปึ๊บเฮากดว่างเนาะคนเนาะปึ๊บอ่าแล้วเฮากดยืนยันเนาะคนเด้อตัวสีแดงกดเข้าไปปึ๊บ อ่า นี่ทุกคนนี่ก็ได้เนาะวิธีเติมเกมเนาะผ่านเบอร์ละเก่าผ่านเว็บ Codashop ง่ายๆเขาเนาะอ่า นี่ก็ได้เนาะเขาเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเพชรในเกมก็ได้ว่าเพชรเข้าแล้วหรือบ่ทุกคนอ่าเนี่ยพี่ก็จะปิดไปปุ๊บ อ่าทุกคนเนาะตอนนี้พี่กามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยเขาเนาะเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปเบิ่งว่าเพชรเฮาเข้าแล้วหรือบ่เขาเนาะอ่ากดเข้าเบิ่งกันเลยปุ๊บ อ่าก็ง่ายๆก็เนาะวิธีเติมเกมผ่านเว็บ Codashop ก็เนาะเติมผ่านเบอร์ละเก้าเบอร์ละห้าก็ได้ก็เนาะตอนนี้เพชรไอพี่ก็มีอยู่ห้าร้อยสามเพชรก็เนาะไอพี่ซ้อนเข้าใจง่ายก็เนาะบอกว่าเติมแบบไอพี่ได้เพชรทุกคนแน่นอนเนาะอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเลื่อนขั้นกันเลยทุกคนมา ปึ๊บ อ่ากดเข้ามา Elite Pass ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเลื่อนขั้นกันเลย Elite Pass ที่น่าสนใจนี่ก็คือสกินรถ Big Four มาแล้วก็ชุดผู้หญิงอืมแบบสไตล์เจ้าหญิงเนาะคนเนาะโคตรเท่โคตรงามเลย อืมหน้าใสๆ หน้าใสๆเอ้ามันคือเปลี่ยนไป <laughs> โคตรจำเลย แล้วก็มีกล่องอ่า เอ เค บ่ แล้วลูกซองเขาเนาะลูกซอง เป็นตัวสุ่มลูกซองเนาะแต่ว่าเปิดคินแล้วก็มีสกินซองควงน้อยสกินกำนันเขาเนาะซองกำนันแล้วก็กระเป๋าทุกคนโอ้โหน่าฮักขนาด นี่กระเป๋าโคตรเท่เลย ว้าวแจ่มทุกคน สกินปืน เอ็ม พี ห้า ทุกคนเป็นลายแบบนี้โคตรเท่เลยลายกระเกิบเนาะเกิบส้นสูง และกาสุดๆเลยก็คือนี่ไงพี่มักสุดก็คือนี่ท่าเต้นทุกคนอือหือโคตรจ้าบโคตรดีโคตรเท่ไอ้ ยังแจ่มทุกคนบ่เติมบ่ได้เนาะ Elite Pass เนาะ บอกว่าบ่เติมก็คือผ่าท่าเต้นทุกคนอืมโคตรดีทุกคนเบิ่งยามใดก็บ่เบื่อ คินคิตโต้ อันนี้น่าจะเป็นกองศพทุกคน แล้วก็พระเอกของงานก็คือนี่สุดผู้ชายทุกคน ว้าวโคตรเท่โคตรดีทุกคนทรงผมกับขอบตาที่แบบแดงดำเนาะเป็นคนหิวนอนจังไดก็บ่ฮู้ทุกคน ว้าวเดี๋ยวบ่รอสายทุกคนเราจะมาเล่นขันกันเลยทุกคนเนาะ อ่า ห้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบเพชรกับหนึ่งพันเพชรอ่าระดับ เอ็ม พี ก็ต้องสี่ร้อยห้าสิบเพชรพอแล้ว มาทุกคนปึ๊บอ่าโอเค แชร์ทุกคนมาครับต้องแชร์เนาะแบบ อ่า ฮับบิ๊กฟุตไปเลยโคตรเท่โคตรจับ อ่าทุกคนเนาะไก่ง่ายๆทุกคนเนาะวิธีเติม Elite Pass ผ่านเว็บ Codashop เนาะผ่านบัตรเติมเงินลาวเนาะบัตรละเก้าบัตรละห้าก็เติมได้ก็เนาะอ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาเล่นรีวิวสุด Elite Pass ให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อและก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งหลายเด้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายเด้อและก็และก็ขอบใจทุกคนที่กดหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามติดตามไอพีมาตลอดแล้วก็ยืมกันตลอดเนาะแล้วก็ขอบใจจากใจยิ่งไอพีเด้อแล้วก็ขอบใจหลายๆที่ยืมกันมาตลอดมา บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน